สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำงานวิจัยเกี่ยวเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างรถมีเกียร์กับรถออโต้นะครับ แล้ววันนี้ผมมากับช่างใหญ่ ช่างซ่อมมอไซค์โดยเฉพาะนะครับ ความแตกต่างของมันเดี๋ยวเราไปสอบถามช่างกันเลยนะครับ เข้ามาครับ อ่าอันนี้รถอะไรครับช่างครับ
อันนี้จะเป็นรถเวฟร้อยสิบไอครับ ชนิดแบบใช้เกียร์เนาะ
ครับ
ระบบ กำลังส่งคือใช้แบบโซ่สเตอร์นะครับ กำลังส่งมันจะมาจากเครื่อง
ครับผม
อ่าระหว่างความแตกต่างของรถมีเกียร์กับรถออโต้เนี่ย คือจะแตกต่างกันตรงที่ว่าคือหนึ่ง ระบบเกียร์ มันจะมีโซ่ในการขับเคลื่อนนะครับ ใช้ระบบเกียร์เท้า นะ ส่วนเรื่องระบบของ automatic ก็จะเป็นระบบในการ
ฝั่งนู้นนะ ตามช่างมาเลย
ด้านนี้เลย
ตามนี้เลย
ด้านนี้ก็จะเป็นระบบออโต้นะครับ ออโต้นี่คือ ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ระหว่างความแตกต่างของเกียร์กับ ออโต้ก็คือสายพานเนาะสองจะมีคลัตช์นะครับคลัตช์มันจะเป็นคลัตช์แห้งนะครับออโต้ครับ ส่วนระบบเกียร์จะเป็น คลัตช์เปียก นั่นแหละครับคือความความแตกต่างกัน ส่วน อื่นๆก็จะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ
ความนิยมนะครับช่าง
ถ้าความนิยมเหรอถ้าพูดถึงก็คือถ้าเกิดในเมืองอ่ะส่วนมากก็จะเป็นรถ automatic นะครับ ส่วนรถเกียร์เนี่ยส่วนมากนี่จะเป็น ส่วนมากจะเป็นแถวรอบนอกมากกว่า
อ๋อครับความนิยมก็แตกต่างกันไปนะครับ
เพราะว่าการใช้งาน ใช่ครับ
อ่าแล้วพอจะมีอ่า ให้ดูข้างในไหมครับช่างแบบ ว่ามันทำงานระบบยังไง
อ่านี่ครับระบบออโต้นะครับจะเป็นแบบนี้
ครับครับ
นี่ครับ ระบบออโต้ จะเป็นสายพานเนาะ จะเป็นแบบสายพานเงี้ยนะครับก็จะเป็นคลัตช์คลัตช์ก็จะเป็นคลัตช์แห้งเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
นี่คือระบบของ ออโต้นะครับ
ครับ
ส่วนระบบเกียร์เนี่ย ส่วนมากจะเป็นระบบการขับเคลื่อน ด้วยโซ่ แบบนี้ฮะ มันจะแตกต่างกับตรงเนี้ย มันจะแตกต่างกันตรงนี้ครับ ระบบโซ่ แตกต่างกันมาก ก็คือหนึ่งก็ใช้สายพานออโต้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนรถมีเกียร์ก็จะเป็นระบบโซ่
ครับ
ในการขับเคลื่อน
แล้วแบบนี้แล้วแบบไหนใช้งานดีกว่ากัน
อ่าถ้าถามผมเหรอแบบไหนใช้งานดีกว่ากัน
ครับ
คือมันระหว่างมีสองเกียร์เนี่ยมันอยู่ที่ คนจะพึงพอใจในการขับหรือเปล่าเพราะหนึ่งคือปัญหาคือ บางคนก็ชอบรถเกียร์
ครับ
บางคนก็ชอบออโต้ แต่ส่วนมากและผู้ชายส่วนมากก็คือจะเป็นรถเกียร์ครับ
อ๋อครับ
ผู้หญิงก็จะขับรถออโต้
ครับ
มันง่ายกว่า
และส่วนใหญ่ที่ร้านนี้รถอะไรมาซ่อมบ่อยสุดครับ
ถ้าถามผมเหรอ มันก็จะ balance กันนะครับมันไม่ได้แบบว่า
ครับ
อันไหนจะมาเยอะกว่า หรือว่าอันไหนจะมาเยอะกว่า
อืม
มันก็จะ balance เท่ากัน
แล้วการอ่ารถ รถมีเกียร์เนี่ย กับรถออโต้เนี่ยถ้านับการสึกหรอเนี่ยไหนสึกหรอกว่ากันครับ
ถ้าการสึกหรอเหรอ มันอยู่ที่การดูแลของรถมากกว่า มันอยู่ที่การดูแลของคนมากกว่า
ครับ
แต่ถามว่าการสึกหรอได้แบบธรรมชาติของมันเลยนี่คือรถเกียร์จะสึกหรอ เร็วกว่ารถ automatic
ครับ
สวัสดีครับพี่ตอนนี้ผมมาสัมภาษณ์ทำวิจัยเกี่ยวกับรถออโต้กับรถมีเกียร์ครับผมอยากทราบว่าความแตกต่างตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อรถออโต้กับรถมีเกียร์นะครับก็
ครับ
ถ้าถามความชอบนี้นะครับ
ครับ
ก็ผมจะชอบรถที่ออโต้มากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่า จะไม่ต้องมีการแบบสับเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับโดยความคิดผมผมคิดว่า รถออโต้เนี่ยจะเหมาะกับทางเรียบมากกว่าอะไรเงี้ยครับหรือว่าการ road trip อะไรอย่างนี้มากกว่าเดินทางยาวๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนรถมีเกียร์อาจจะในความคิดของผมอาจจะคิดว่า มันอาจจะขึ้นภูเขาหรือว่าอะไรพวกนี้ได้ดีกว่านะครับเหมาะกับคนที่เช่นสายวิบากอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วตอนนี้พี่ใช้รถออโต้หรือมีเกียร์
อ๋อตอนนี้ใช้รถมีเกียร์อยู่ครับ
สะดวกสบายนะครับแล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็ถือว่าสะดวกสบายครับแต่ว่ารถออโต้ จะส่วนมากอาจจะได้รับความนิยมในผู้หญิงอะไรอย่างนี้มากกว่า
สะดวกสบายในด้านของผู้หญิง ครับผม ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผู้ผมจะมาทำเรื่องวิจัยระหว่าง รถมีเกียร์กับรถเกียร์ออโต้ครับ ไม่ทราบว่าสำหรับคุณนี่อันไหนดีกว่ากันครับสองสองประเภทนี้
สำหรับผมมีดีทั้งสองนะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกัน ระหว่างถ้าอย่างขี่ในเมืองตัวเมืองหรือว่าทางลาดเนี่ยเราจะเน้นไปทางออโต้มากกว่า
ครับ
เพราะว่าเวลาบิดเวลาจะขับมันจะสบายกว่าสบายต่อผู้ขี่ผู้ขับขี่ ก็คือบิดได้เลยไม่ต้องสับเกียร์อะไรมากมาย
ครับ
แต่ถ้าสำหรับขึ้นดอยขึ้นเนินอย่างเงี้ยเราก็ควรจะใช้ ที่มีเกียร์ดีกว่าเพราะว่าเวลามันผ่อนเนี่ยเราจะทดเกียร์ให้มัน มีกำลังมากขึ้นในการขึ้นเนินหรือว่าขึ้นดอยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี ที่ที่แตกต่างกันไป
แล้ว คิดเห็นว่าสมัยนี้นี่นิยมใช้รุ่นไหนมากกว่ากันครับ
ถ้าอย่างสมัยนี้ผมว่า ออโต้เยอะกว่าครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปที่ความสะดวกสบายมากกว่า เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นดอยอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็แค่ขี่ในเมืองขี่ซื้อของอะไรพวกเนี้ย ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นออโต้มากกว่า
เราไม่ทราบว่า คนขับคนอันนี้นี่คนนิยมใช้ประเภทเออไม่ใช่ครับ ไม่ทราบว่าคุณใช้ประเภทไหนครับตอนนี้
ถ้าอย่างผมผมใช้เป็นเกียร์ครับเกียร์แล้วก็มีคลัตช์ด้วยมากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ผมชอบออกทริปเดินทางไกลอย่างเงี้ยครับเดินขึ้นดอยเอ้ยขับรถขึ้นดอยอย่างเงี้ย
งั้นก็ขอขอบคุณครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับผมกำลังทำวิจัยเกี่ยวกับรถออโต้กับรถมีเกียร์ครับผมอยากจะสัมภาษณ์พี่ว่า รถออโต้กับรถมีเกียร์ตอนนี้ที่นิยมเป็นจะไดห้องครับ
ผมคิดว่าที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็นรถมีเกียร์นะครับ
ครับ
ข้อดีของมันก็คือ ขับรถเคลื่อนได้ไกลครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนรถออโต้นะครับเวลาขึ้นดอยมันก็จะ หนืดนิดนึงหรือว่า แบบแรงแรงมันแบบพออะครับ
อ๋อครับผม
แต่ข้อดีมันก็คือติดไฟแดงก็ออกตัวได้สะดวกอะไรอย่างประมาณนี้ครับ
ชิวๆเลยนะครับแล้วตอนนี้พี่ใช้รถออโต้หรือรถมีเกียร์ครับ
ใช่ ผมใช้รถมีเกียร์ครับ
อ๋อความที่นิยมพี่ตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ
แม่นครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้ขอมาสอบถามเรื่องวิจัยนะครับ ว่าระหว่างรถออโต้กับรถมีเกียร์นี่รถ แบบไหนดีครับ
ถ้าถ้าเราจะขึ้นดอยเราต้องใช้รถมีเกียร์ครับ มันทดอัตราเร่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราขับในเวียง ก็ใช้ออโต้ดีกว่าครับ
อ๋อมัน
ขับสบายกว่า บ่ต้องมาสับเกียร์หลายรอบครับ
อ๋อเวลาติดไฟแดงไงนะครับ
ครับผม
แล้วก็เราแล้วก็อ่ารถนิยมหรือเปิ้ลนี้เปิ้ลนิยมรถแห่งกันนะครับ
ถ้านิยมครับ สมัยนี้เขานิยมออโต้ครับ เพราะว่าขับสบายกว่ารถมีเกียร์ครับ
อะไรก็มีเกียร์ครับแล้วก็แบบพี่ใจรถนี้ใจรถของเนี่ยครับออโต้หรือว่ารถเกียร์ครับ
รถออโต้ครับ
ออโต้นะครับอ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ผมอยากสอบถามผมทำวิจัยอยู่ครับตอนนี้อยากสอบถามว่าณปัจจุบันนี้รถมีเกียร์กับรถออโต้อะข้อแตกต่างกันจะไดครับ
มัน ก็มีหลายปัจจัยนะครับ มันมีเกียร์นี่ ถ้าข้อแตกต่างเนี่ยถ้าเวลาเราขึ้นเขาครับมันก็จะขึ้นได้ดีกว่ารถรถออโต้
ครับ
อ่าแล้วก็ ถ้าถามว่าขี่ในเมืองซอกแซกซอกแซกไปเนี่ยออโต้จะดีกว่าเยอะเพราะว่าเราไม่ต้องคอยถอนเกียร์ใส่เกียร์ ประมาณนี้แหละ
แล้วก็ที่นิยมตอนนี้อะครับ
มันก็แล้วแต่ความ
แตกต่างความ
แล้วแต่ความชอบ
แล้วแล้วพี่อะครับใช้อะไรอยู่ครับ
พี่ใช้รถแบบมีเกียร์อยู่
ข้อดีเป็นยังไงครับพี่ของพี่
มันก็ขี่สนุกไปอีกแบบนึงนะ
ครับผมครับ
สวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาถามความคิดเห็นไอ้ครับระหว่างระหว่างรถมีเกียร์กับรถเกียร์ออโต้
ครับ
ที่ว่าไหนดีกว่ากันครับ
ในความไอ้รู้สึกส่วนตัวแล้วน่าจะเป็นไอ้ เกียร์ออโต้นะครับเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบ บิดเร่งไปเลยเบรกเบรกกับมีที่มือซ้ายขวาครับมาห้องก็มาบีบคลัตช์ทับเกียร์นะครับเนาะมันจะเป็นไปทางที่ออโต้มากกว่ารถออโต้สายพานครับ ครับ
แล้วสามารถไอ้คิดว่าจะได้ครับสามารถในความไอ้ส่วนใหญ่นิยม
ส่วนมากใจวัยรุ่นนะครับจะเป็นหมู่นักศึกษาศึกษาก็จะอยู่ในประเภทออโต้นะครับเนาะ ส่วนมากจะเป็นรถออโต้นะครับแกรนด์ฟิลาโน่สกูปปี้ใช้ใน ไอ้ขี่มาโรงเรียนในรูปในเวียงบ้านเฮานะครับเชียงใหม่ก็เป็นรถนักหน่อยประมาณนี้ครับถ้าอยากมาเป็นรถเกียร์ คลัตช์มือมันก็น่าบ่ค่อยสะดวกนะครับเนาะจะมีบีบคลัตช์ปล่อยคลัตช์ติดไฟแดงนะครับซิกแซกมันยากเนาะเนาะมันจะเหมาะกับผู้หญิงประมาณนี้ครับ
แล้วในส่วนตัวไอ้ล่ะครับ
ไอออโต้ รถออโต้สายพาน
โอเคครับผมครับ
นะครับผม
มึงความแตกต่างดิ
ความแตกต่าง
ถามข้อมูลก่อนนะเพื่อนความแตกต่างระหว่างมีเกียร์ กับออโต้อะ
รอยัง
หล่อยังวะ
เอาเดี๋ยว สวัสดีครับ
ครับ
ก็มาวันนี้จะมาถามวิจัยครับอาจารย์
ครับผม
ระหว่างรถมีเกียร์กับรถออโต้อาจารย์มีความคิดเห็นแบบไหนบ้างครับ
อ๋อถ้าสำหรับในเมืองเนาะเราขี่ทางเลี่ยงเดียวอะ ผมขี้เกียจใส่เกียร์เวลาเจอไฟแดงอะไรเงี้ยมันต้องถอนมันต้องใส่ใช่ไหมอย่างถ้าออโต้เนี่ยบิดอย่างเดียวจบเรียบง่ายด้วยประหยัดน้ำมัน ครับ
แล้วความนิยมนะครับอาจารย์นิยมใช้แบบไหนแล้ว
เอ่อต้อง automatic อยู่แล้ว
มันมีตินะครับ
ครับ อืม
แล้วแถวที่บ้านอาจารย์ใช้แบบไหนบ้างครับ
ก็เวฟนะเพราะแถวบ้านจะนิยมแต่งรถ
แต่งรถครับ
อืมท่อดังอะรถซิ่ง
อ๋อ รถซิ่งครับ
อืม
แล้วอาจารย์ใช้รถอะไรอยู่ครับตอนนี้ครับ
เนี่ยคลิกครับร้อยยี่สิบห้า
อ๋อแล้ว automatic ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาสอบถามอาจารย์เรื่องแบบวิจัยอาจารย์รถออโต้กับรถมีเกียร์ อาจารย์ความคิดเห็นอาจารย์ว่าแบบไหนดีครับ
อ๋อสำหรับอาจารย์เนาะคิดว่ารถออโต้น่าจะดีกว่าเพราะว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะแล้วก็เหมาะกับบริเวณในเมืองขับมาวิไลก็ง่ายเนาะ ค่ะ
ครับ
ส่วนรถมีเกียร์ก็จะเหมาะกับการขึ้นเขาขึ้นดอยอะไม่ค่อยสะดวกถ้าเอามาขับในเมือง
ครับแล้วที่นิยมอาจารย์เขาว่าเขานิยมแบบไหนบ้างครับ
น่าจะชอบแบบออโต้นี่แหละเนาะนิยมใช้กันทั่วไป
แล้วอาจารย์ ใช้แบบไหนอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้รถแบบออโต้อยู่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาวิจัยเรื่อง รถออโต้กับรถมีเกียร์ผมอยากทราบว่า อาจารย์ อยากอยากได้ความรู้ครับว่า ความแตกต่างตอนนี้เป็นยังไงครับ
ความแตกต่างเหรอ ครูคิดว่าในมุมมองของครูนะคิดว่ารถแบบมีเกียร์
ครับ
มันเหมาะกับแถวบ้านเรามากกว่า
ครับ
เพราะว่าบ้านเราจะเป็นแบบเนินเป็นดอยอะไรพวกนี้เนาะมันจะสะดวกกับการใช้มีเกียร์การลงดอยขึ้นดอยอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
ออโต้เวลาใช้อ่ะมันจะเวลาเบรกมันจะไหม้เนาะเวลาขึ้นดอยลงดอยอย่างเงี้ยครูก็เลยคิดว่าใช้แบบ
ครับ
มีเกียร์จะดีกว่าแถวบ้านเราใช่
มีเกียร์ อ๋อแล้วตอนนี้นิยมเป็นที่นิยม
ถ้าเป็นที่นิยมในเมืองจะเป็นแบบออโต้ส่วนแบบมีเกียร์ก็แถวแถวบ้านเราก็จะเห็นเยอะอยู่ แต่ถ้าเป็นในเมืองแบบนี้มันจะเป็นออโต้เพราะเขา อ่ะเป็นนักศึกษาแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะอยู่ที่ห่างไกลเขาก็จะใช้แบบออโต้มันง่ายสะดวกกว่าไม่ต้องมาแบบ เปลี่ยนเกียร์เงี้ย
อืมและและความส่วนตัวอาจารย์ล่ะครับอาจารย์ชอบแบบไหนครับ
ส่วนตัวอ่ะแล้วแต่ที่เนาะ
ครับ
ถ้าเป็นในเมืองก็ใช้ ใช้ได้ทั้งสองนะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็ใช้แบบ มีเกียร์ดีกว่าใช่
มีเกียร์ดีกว่าอ๋อ ครับผมขอจบ การสัมภาษณ์นะครับผมครับ
วันนี้พวกผมจะมาถามความคิดเห็น ระหว่างรถมีเกียร์กับรถธรรมดาครับ ไม่ทราบว่าคุณแบบนิยมใช้รถไหนมากกว่ากันครับ
รถมีเกียร์กับธรรมดาก็แยกเป็นประเด็นนะครับเนาะถ้าเป็นรถ
ครับ
ธรรมดาคือออโต้เนาะ
ครับ
ก็คือมันหนึ่งคือสะดวกสบาย ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเนาะ แล้วก็ สตาร์ทคือไปได้เลยใช่ไหมครับอันนี้ความสะดวกสบายแล้วก็แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดคือเวลาเราเราขึ้นขึ้นขึ้นเนินขึ้นเขาขึ้นดอยอย่างเงี้ย มันจะส่งกำลังได้ได้ไม่ดีเท่ารถมีเกียร์เนาะ
ครับ
รถมีเกียร์ก็จะมีข้อดีก็คือมันลุย มันบางทีก็อาจจะเป็นความเท่ด้วยเนาะที่เขาชอบเร่งชอบอะไรกันแล้วมันส่งกำลังได้ดีกว่าสายพานของออโต้นะโซ่ส่งส่งกำลังดีกว่าสายพานนะครับเนาะแล้วก็เวลาไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นขึ้น ขึ้นดอยขึ้นอะไรต่างๆทางเรียบ อ่า ดีกว่านะครับแต่ผม ในความคิดผมนะชอบอ่าเกียร์รถมีเกียร์ดีกว่า นะ
แล้วแล้วอาจารย์คิดว่า นี่ในสมัยนี้นิยมนี่ส่วนมากใช้
อ่าถ้า
มากไหน
ถ้านิยมนี่ปัจจุบันนี่ถ้าเห็นจากในบ้านเราก็ออโต้ครับ ออโต้จะเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า หนึ่งคือ รวดเร็ว รวดเร็วแล้วก็ ยังไงอ่ะ เวลาไม่ไม่ต้องเสียเวลาไปถือสองข้างบางทีก็ปล่อยมือขับได้เนาะแล้วก็บางทีเราซื้อของมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปบีบคลัตช์บีบอะไรเปลี่ยนเกียร์เนาะก็เลยออโต้ น่าจะเป็นที่นิยมมากกว่านะครับแล้วก็มือใหม่ขับง่ายด้วยออโต้ไม่ต้องไปใส่เกียร์ให้เสียเวลา นะครับประมาณนี้
ขอขอบคุณครับ
ครับผม